เพชรเนกราบครับนางเอกปริญญาตรีครับสาขาวิศวโยธาครับแห่งมรังสิต หวังว่าพี่น้องคงจำเหตุการณ์กันได้ หลังจากที่หัวหมูพิมานครับได้มาพบเด็กผู้หญิง ก็เลยเก็บเอามาเลี้ยง และตอนนี้โตขึ้นมาแล้วก็ให้น้องน้ำเพชรรับบทครับ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ชะตา โศ ตกอยู่ ในโลก หก มืดมน ฉันเฝ้า ทน ทำงาน บางวันสบาย บางครั้งตื่น นอนตอนเช้า ถึงนักข่าว ไม่ได้ยิน ลุงใช้ไม่หยุด ให้ขุดดิน ว่า จะเสร็จสิ้น ก็สาย บางวันทำงานแต่ข้าวอด เหงื่อเนื้อก็หยดเต็มตา เจ็บจาก หิวหนักหนา ต้องนั่งก้มหน้า ร้องไห้ หิวข้าวอดอาหารฉัน ทนอด รู้เพียงแต่ รส น้ำลาย ชีวิตของวาสนาเกิดมา ตั้งแต่ที่วาสนาจำความได้ ก็มีแต่เพียงลุงกับพี่มัน ที่เลี้ยงดูวาสนามาตั้งแต่เล็กจนโต ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรของวาสนา สิ้นพ่อขาดแม่
เวลากันนิดหนึ่งนะครับ
ไม่ทำอะไรละ
กราบขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัล ที่มอบให้กับน้องลำเพชรของเรานะครับกราบขอบคุณ
วาสนาน่ะทิ้งพ่อขาดแม่ ทุกวันนี้น่ะ ลุงน่ะเขาเลี้ยงดูวาสนา เขาใช้ให้วาสนาทำอะไร วาสนาก็ต้องทำทุกอย่าง แต่บางวันน่ะ
มาแล้วครับทางด้านของหมู่พี่มัน
ข้าวสักคำน้ำสักหยด ก็ยังไม่ตกถึงท้องเลย แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อลุงนะเขาเป็นผู้มีพระคุณกับวาสนา สิ่งใดที่ทำแล้ว ทำลุงจ๋า ลุง
มึงมึงมานั่งตีกูได้ไงฮะ
วาสนาขอโทษจ้ะลุง
ขอโทษมันหายไหม
เออ
แล้วเป็นไง
คือ
ร้องไห้ ร้องไห้ทำไม
เออคือวาสนา กำลังนั่งคิดถึงพ่อกับแม่อยู่จ้ะลุง
คิดถึงพ่อกับแม่
จ้ะ
โอ้โห แหมลูกประเสริฐนะ มานั่งคิดถึงพ่อกับแม่ นี่ คนที่อยู่นี่คนอย่างกูคนดีอย่างกูนี่ หัดนึกถึงไว้เต้ ไม่ใช่มาคิดถึงโลกพึงเราพาแล้วคนที่ตายไปแล้วนะ นะ
จ้า
จำไว้ด้วยนะ มึงมาอยู่บ้านกูพี่มันจะมานั่งสะบัดนอนสะบิดหลังติดเสื่อ ข้าวแดกไม่เหลืองานการไม่ทำมันใช้ไม่ได้ รู้ไหมล่ะ
จ้าลุง วาสนาน่ะจะทำตามที่ลุงสั่งทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
พูดกับมึงไปก็เปลืองลายเสียเวลาเวลาเออนะ ก่อนที่ลุงจะเดินกลับมาถึงบ้าน กลับจากเมืองหลวงเดินผ่านตลาดตลาดจะละจะวาย มีลูกค้ามาบอกขายลูกเป็ดกับลุง
จ้ะ
เป็ดทั้งห้าร้อยตัวอะไรจะไปไหนล่ะ
เดี๋ยวมาจ้ะลุง
เด็กดื้อไม่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่
เวลานิดหนึ่งครับ
เอาตังค์ก่อนจ้ะ
เดี๋ยวกลับมากูจะตีให้ตาย
ขอบคุณนะครับ สำหรับทางด้านรางวัลครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอเวลานิดหนึ่ง
เดินผ่านตลาดตลาดอะไรจะวาย มีพ่อค้ามาบอกขายเป็ดกับลุง นะ
จ้า
รับรางวัลเหรอ
ลุงพูดไปก่อนเลยจ้ะ
อืมกูไม่ได้ก็เสือกตาดีซะด้วย
ขอบคุณค่ะนะคะ อ่ะคุณลุง
อ่ะ
รับรางวัลค่ะ
อ่าได้ได้
แหม
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
อีหนูนี่เป็นคนดีนะลูก
และสำหรับคืนวันพรุ่งนี้นะครับบ้านเลขที่
ขอบคุณครับ
สี่สิบเจ็ด หมู่สอง ตำบลบางลี่ครับอำเภอท่าวุ้งลพบุรีครับพี่น้องพบกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร และก็ยี่สิบสี่ไปจังหวัดพิจิตรนะครับ
อืม อารมณ์ค่อยเย็นขึ้นหน่อยนะ
จ้าลุง
นะ
จ้า
ลุงเดินผ่านตลาดลูกลุงเจอเป็ด มีพ่อค้ามาบอกขายเป็ดกับลุงว่าเป็ดตั้งห้าร้อยตัวขายเราคาถูกใครจะไม่เอา
โอ้โห ลูกเป็ดตั้งห้าร้อยตัวเลยเหรอจ๊ะ
อืม
เรื่องลุงจะซื้อมาทำไมตั้งเยอะเลยนะจ๊ะลุง
อ้าวซื้อเป็ดมาก็ต้องหวังกินไข่สิวะแต่หนาอย่าลืมนะลูกว่าเป็ดทั้งห้าร้อยตัวที่ลุงซื้อมาเนี่ยมันเป็นเป็ดตัวผู้
เป็ดตัวผู้ ลุงซื้อมาผิดแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเป็ดตัวผู้น่ะมันไข่ให้ลุงไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
ทำไมจะไข่ไม่ได้
เพราะมันเป็นเป็ดตัวผู้มันจะไข่ได้ไง
ก็เป็ดเหมือนกันต้องมีไข่เหมือนกันทำไมจะไข่ไม่ได้ล่ะ
เออ
ไม่รู้นะหนา
ลุง
เดี๋ยวเย็นนี้นะลูกเอาเป็ดทั้งห้าร้อยตัวที่ลุงซื้อมาไปเลี้ยง
ลุงจ๋า
ทำเนี่ยอะไรไม่ได้ให้มันออกไข่มาให้ลุงถ้ามึงทำมาไม่ได้
เดี๋ยว ลุง
อย่ากลับมาให้ลุงเห็นหน้า
วาสนาทำไม่ได้หรอกจ้ะ
กลับมาไม่มีไข่เป็ดมาให้กูแล้วก็
ลุงฟังวาสนาก่อน
อุ้ย จะตีแม่งหลังลายเชียวไป
ลุงจ๋า ลุง วาสนาจะทำได้ไงนะจ๊ะมันเป็นเป็ดตัวผู้ มันไม่มีไข่นะจ๊ะลุง ลุง ลุง วาสนาทำไม่ได้หรอกจ้ะ สิ้น เสียง ลุงสั่ง ว่า เออ เออเออ เออ น้ำตา ลวาสนาทำยังไงดี วาสนาทำไม่ได้ ต้องหมด มอง ร้องไห้ ใจ จะขาด ใครจะช่วยวาสนาได้ วาสนาจะทำยังไงดี ลุงจ๋า เป็นเวรกรรม ทำไว้ เออ เออเออ เออ ได้ตามทัน เป็นเวรกรรมอะไรของวาสนา บาปความใด ได้ ประดา วาสนา ทำไมลุงใจร้าย
สร้างความเสียใจกับวาสนา หัวโปพิมันใช้มันแกล้งครับ ให้นำเป็ดตัวผู้ไป